ร้านอะไรร้านอะไรร้านอะไรที่ชุมพร <laughs> วิว ที่ชุมพรครับที่ชุมพร โอ้โหบรรยากาศสุดๆร้านติ๋มซำนะครับ มาแล้วบักกุเต กับต้มเลือดหมู ไหนดูดิบักกุเตเป็นยังไงเอ่ย
กลิ่นมันหอมซอสซีอิ๊ว รสชาติก็เป็นซอสซีอิ๊วด้วย
รอติ๋มซำรอติ่มอย่าลืมนะครับของเครื่องเคียงด้วยนะครับ อร่อยครับ
เบลมาลงเบลมา
บักกุเตบักกุเต มีน้ำชา กินอะไรก่อนดีอะ ตามนี้แหละครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่ะตามนี้แหละ
And now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my